วันนี้นะตาจะมาทำน้ำยาป่าให้กิน เพราะทุกคนเขาบอกว่าเขาก็เบื่อกะทิกัน อยากจะเอาแบบ ไม่มีกะทิบ้างอยากได้ ลองตาก็เลย ลองเอาทำแกงไอ้น้ำยาป่าให้กินวันนี้เครื่องห้องตานี่เยอะแยะเลยนะ เดี๋ยววันนี้ต้องทำแบบอย่างแซ่บแน่ๆเลยถ้าใครชอบแซ่บๆน้ำยาป่าตา ต้องมาลองนะวันนี้ ที่เราจะไปทำน้ำยาป่าเนี่ยนะเราก็เอามาล้างกันสั้นส้มก่อน มันจะได้ไม่คาว เราจะหั่นเครื่องน้ำยาป่าที่เราจะไปต้มก่อนนะเพราะว่า มันต้องต้มให้เปื่อยแล้วก็ค่อยเอามาทำเป็นน้ำยา เครื่องของเราที่เราไปจะไปต้มน้ำยาป่าเนี่ยนะมันก็มี ข่ามีตะไคร้ มีกระชาย แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็กระเทียม พริก พริกขี้หนูแห้งแล้วก็ หอมแดงอะไรที่ขาดไม่ได้ก็คือนี้นะปลาร้า เนี่ยปลาร้าก็ดียังดีแล้วก็กะปินี่กะปิของครัวตาจ่อยนี่นะที่ขาดไม่ได้เลยนะมันจะทำให้หอมนะ ส่วนที่เราจะไปทำน้ำยาเนี่ยนะเราต้องลอกเอานั่งมันออกนะเพราะว่าถ้าเอานั่งมันใส่ลงไปแล้วนั่งมันจะลอยมันจะดำๆอยู่ใน น้ำยาป่าเราต้องลอกเอานั่งออกก่อนเสร็จแล้วก็เอาไปโขลก เราจะต้มปลาร้าก่อนนะ ก่อนที่จะไปทำไอ้น้ำยาป่าเนี่ยเราต้องต้มก่อน ปลาร้านี่เราไปต้มให้เปื่อยก่อนนะแล้วก็เอามากรอง ไอ้เครื่องน้ำยาป่าเราเนี่ยก็มีเราจะกองปลาร้าลงไปในหม้อก่อนนะ แล้วก็มีข่ามีตะไคร้ มีหอมแดง นะแล้วก็ อันนี้อันนี้เราจะก็มีกระชายกระเทียมแล้วก็พริกนะที่เราจะเอาไปต้มให้มันเปื่อย แล้วก็นี่ที่ขาดไม่ได้เลยนะกะปิของตาเนี่ยโคตรจ่อยเนี่ย ใส่ลงไป ผักที่เราจะไปแก้มกับขนมจีนน้ำยาป่าเนี่ยนะก็มีใบแมงลัก นะแล้วก็มีผักกาดดอง แล้วก็ถั่วงอก แล้วก็ถั่วฝักยาวหัวปี กะหล่ำปี แล้วก็แตงกวาเนี่ย แล้วก็นอกเหนือจากผักที่เราห้าได้นะเราจะแก้มกับผักอะไรก็ได้แล้วแต่ ปั่นเครื่องที่เราทำน้ำยาป่ากันเนี่ยทันสมัยซะหน่อยนะวันนี้ วันนี้เราไม่ตำเราก็ใช้เครื่องปั่นเอา เครื่องน้ำยาป่าเราเรียบร้อยแล้วนะเราก็เอามาตั้งไฟ เราก็จะตุ้นตีนไก่ที่เราตุ้นไว้แล้วเนี่ยลงไปเลยในหม้อ โคกไว้เนี่ยนะแล้วก็ใส่ลงไปเลย ขนมจีนน้ำยาป่าของตาเสร็จแล้วนะเนี่ย เนี่ยลองเอาไปทำกันดูเลย สูตรตาเนี่ย ไปหาทำมาหากินได้นะเนี่ยลองไปทำกินที่บ้านก่อนก็ได้ ติดตามตาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ตาด้วยนะแล้วก็กดติดตามให้ตาจะได้เป็นกำลังใจให้ตา ตาจะได้ทำคลิปต่อไป ให้ลองดูกันอีกว่าตาจะมี อะไรที่อร่อยๆมาทำให้ดูอร่อยต้องลองนะ